<laughs> ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาดีๆลุกอึ๊บ เอา โอ้ <laughs> อหย่างว่าฟ้าขวดนมไปสิไหม หนมลุงนมไล่เต็มเลยโอ้ <laughs> เออ โอ้ <laughs> เป็นอหย่างเนาะวันนี้เนาะโอ้ เอาเอาเอา เอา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 ฝาขวดนมเอาเอ้า ของเล่นเยอะแยะซื้อให้เล่นว่าเล่นขวดฝาขวดนมนี่นะโอ้ <laughs> พอเราพอเราพอเราโอ้ย เอ้ย อืม นี่เอาเป็ดหน่อยเอา กูดูไปไกลเลยเป็ดหน่อย พอแล้วพอแล้วลูกเอ้ย <laughs> พอแล้วจะแขนไว้แห้งหรือแขนให้ ไม่ใช่แขนหัว โอ้ <laughs> โอ้ โอ้